นี่วันนี้เรามาดูข่าวนี้กันครับเพื่อนๆ งานเข้าไฮโซดังแฟนนางเอกร้อยล้านหลังยินดี เศรษฐา ทวีสิน นายกคนที่30เรียกได้ว่าชัดเจนสำหรับ เศรษฐา ทวีสิน นั่งแท่นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยซึ่งได้รับคะแนนโหวตจากสสอย่างท่วมท้น โดยเสียงเห็นชอบทั้งหมดจำนวน 482 เสียง ไม่เห็นชอบจำนวน 165 เสียง งดออกเสียงจำนวน 81 จากทั้งหมด 728 ซึ่งเพียงพอต่อเสียงที่ต้องการคือ 375 เสียง ล่าสุดไฮโซกี้ร่วมยินดี เศรษฐา ทวีสิน นั่งแท่นนายกคนที่30ของประเทศไทย ทางด้านไฮโซกี้ได้โพสต์รูปคู่ เศรษฐา ทวีสิน พร้อมระบุข้อความเอาไว้ใน Congratulations to พี่นายกรัฐมนตรีคนที่30ผมได้มีโอกาสนั่งทานข้าวกับพี่นิดหลายครั้งก่อนที่พี่จะออกจากแสนสิริเข้ามา กลางลงการเมืองเต็มตัวความตั้งใจที่พี่บอกผมวัยพี่อายุ60ทำงานมาทั้งชีวิตประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างลูกก็โตแล้วอยู่ต่างประเทศถ้าพี่ได้มีโอกาสเป็นนายกพี่จะช่วยประชาชนช่วยคนจนทำให้เศรษฐกิจประเทศดีและจะทำงานอย่างเต็มที่โอกาสนั้นมาถึงแล้วพี่นิดเป็นคนเก่งเป็นคนทำงานจริงจังผมฝากพี่น้องประชาชนกับประเทศไทยไว้พี่ด้วยนะครับ นี่ครับนายกคนที่30ครับล่าสุดทำเอาเหล่าทัวร์แห่ไปลงไฮโซดังหลังโพสต์รูปคู่ เศรษฐา ทวีสิน กลางไอจีโดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพียบว่าเป็นนี่นี่อายนะฮ่าฮ่าฮ่าคนรวยเขาอวยกันนะนายกประชาธิปไตยจอมปลอมน่ะเหรอคะอยากทำเพื่อประชาชนแต่ตำหนิที่ได้มาแบบไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีมากค่ะนายกที่ไม่ได้จากเสียงส่วนมากยังกล้าที่จะภูมิใจอวยหมดไม่สนประชาชนคนรวยก็อวยคนรวยวนไปเอื้อกันไปนี่เรามาดูความคิดเห็นกันครับนายกคนที่ไม่ได้มาจากเสียงส่วนมากยังกล้าภูมิใจอวยหมดอวยประชาชนนี่คือความคิดเห็นนะครับโอเคครับสำหรับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ